สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม จะเป็น งวดแรกนะคะ มันเป็นวันหวยออกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราตั้งใจว่าเราจะไม่ซื้อหวยแล้วนะคะ อาจจะซื้อบ้างลอตเตอรี่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหวยใต้ดินเราจะไม่ซื้อแล้วนะคะ แล้วมีลูกค้าที่มานวดเขาแนะนำว่า ถ้าอยากซื้อหวยจริงๆ ให้ซื้อกับตัวเองนะทุกคน งวดนี้เราจะซื้อ ซื้อกับตัวเอง ห้าร้อยบาทนะคะ เป็น สี่ศูนย์สี่ ตัวเดียวนะคะ สี่ศูนย์สี่ ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นสามตัวนะ สามตัว ห้าร้อยบาท ก็ ถ้าโต๊ดก็ สองร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วเราก็จะหยอดใส่กระปุกเรา ที่นี่นะคะ ห้าร้อยบาทงวดนี้ ถ้ามันออกก็แสดงว่าเราไม่มีดวง ไม่มีดวงในด้านการซื้อหวยนะคะ เพราะซื้อกับตัวเองไม่ได้ตังค์นะคะ หรืออาจจะไปเอาเงินในธนาคารมาให้ตัวเองก็ได้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ เอา เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าเราซื้อกับตัวเองแล้วถูกนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท เลขโต๊ด มันจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปคิดกันอีกทีนะคะ ว่าจะได้กี่บาท ถ้าสมมุติว่าถูกเราจะไปเอาเงินในธนาคารมาจ่ายตัวเองนะคะ นี่ งวดนี้เราซื้อหวยแล้วนะ สองร้อยห้าสิบ บาท สี่ศูนย์สี่ นะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกก็คือเอาไว้ที่นี่นะคะ เก็บไว้ แล้วก็ไปเปิดธนาคารแยกอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ว่าซื้อซื้อหวยใต้ดินนะคะ เขียนไว้อย่างนี้เลยว่า ไปเปิดบัญชีบัญชีหนึ่งว่าเป็นเงินซื้อหวยของเรานะคะ ซื้อเองจ่ายเองค่ะ ซื้อเองจ่ายเองนะคะ ถูกเองก็จกเงินจากบัญชีที่มีนะคะ มาจ่ายตัวเองเพื่อโอนเก็บอีกบัญชีหนึ่ง เราจะเล่นแบบนี้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกก็คือเงินห้าร้อยบาทมันก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ มันก็จะอยู่ในอีกธนาคารหนึ่งนะคะ เป็นธนาคารซื้อหวยใต้ดินกับตัวเองนะคะ โอเค ใครสนใจก็เริ่มได้นะ คิดดูเราซื้อหวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดอย่างเงี้ย ไม่ถูกเลยทุกคน ปีนึงอะถูกอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะคะ งั้นเราจะเป็นเจ้ามือเองรับเองนะคะ แล้วก็ไม่รับของคนอื่นด้วยนะคะ รับแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถูกก็ไปดึงเงินธนาคารอีกธนาคารหนึ่งที่เป็นเงินเก็บเรามาจ่ายตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกเราก็จะเอาเงินส่วนนี้ ฝากธนาคารของเราเอง เราก็ต้องไปเปิดบัญชีแยกกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มซื้อหวยให้ตัวเองดีกว่า <laughs> พูดถูกไหม โอเค บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนนะคะ สิบหกธันวา สิบหกธันวา